เขาบอกว่าคำพยากรณ์เนี่ย กับคำทำนายเนี่ยมันเหมือนกันไหม ตัวผมเนี่ยจะบอกว่าคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนกันคำพยากรณ์เนี่ยมันก็คือมีหลักในเรื่องของคำว่าวิทยาศาสตร์ทางด้านวิชาการ พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฟ้าฝนนั่นก็คือมีสถิติจากอดีตเพื่อให้เห็นว่าเป็นอย่างไรและการคาดการณ์รวมถึงนะครับเทคโนโลยีปัจจุบันในการคาดการณ์ว่าพายุจะเข้าไหมร่องกดอากาศเป็นยังไงตอนนี้พายุแบบไหนมีชื่อว่าอะไรความแรงระดับ 1 2 3 4 จะเรียกเป็นอะไรนะครับและในช่วงนี้ทาง depression หรือว่าทางประเทศในโซนเอเชียจะต้องโดนแบบนี้นั่นก็คือการพยากรณ์นั่นก็คือคำเตือนนะครับถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราอาจจะพอวิเคราะห์ได้แต่ถ้าบุคคลทั่วไปเนี่ยก็อาจจะมองเอ้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรายังต้องอยู่บนโลกใบนี้และเราก็ต้องเรียนรู้กับมันและอยู่กับมันให้ได้นะครับ เราต้อง เอาตัวรอดแต่ตัวรอดของเราเนี่ยเราต้องมีความรู้ด้วยในเมื่อถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้นะครับนี่คือคำพยากรณ์การพยากรณ์เนี่ยมีจดหมายเหตุมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นข้อมูลแพทเทิร์นบอกไว้หมดเลยว่าพยากรณ์เนี่ยน้ำจะประมาณเท่าไหร่ นะครับในเขื่อนนี้เป็นอย่างไรเขาจะมีการมาตรวัดนะครับมีการตวงน้ำฝนตกกี่มิลลิเมตรถ้าเกิน200มิลลิเมตรให้เตรียมตัวเฝ้าระวังในพื้นที่ ราบสูงหรือว่าพื้นที่ที่อะไรต่างๆก็จะมีนะครับผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างบางคนน่ะเขามาแบบ พูดบอกว่าเดี๋ยวนี้ฝันดีฝันเด่นเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าเปล่าถ้าในเมื่อเราจะรักทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ในเมื่อถ้าเราเป็นกู้ภัยเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะเข้าไปในจุดนั้นและเราเข้าใจถึงในสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยอันนี้ในเรื่องของการพยากรณ์การพยากรณ์เนี่ยผมก็ใช้ในการควบคู่ในการทำกู้ภัยกับ Rescue ซึ่งในทีมผมก็ใช้ในการทำงานปฏิบัติการและก็ข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคำทำนายตามหัวข้อของเราดีกว่าคำทำนายเนี่ยบางอย่างอาจจะมีแพทเทิร์น อาจจะมีอะไรก็ตามมาผสมปนเปแต่คำทำนายเนี่ยบางครั้งมันคือการทำนายในเรื่องของอนาคต พยากรณ์คือเอาสิ่งที่จากอดีตแล้วมาคาดการณ์จนสู่ปัจจุบันและอนาคตแต่คำทำนายเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตและเราเอามาพูดก่อนซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่า มันก็เหมือนเป็นหมอดูเป็นอะไรไหมใช่แล้วคนดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็เหมือนการพยากรณ์หมอดูหรือว่ายังไงเนี่ยก็จะมีในรูปแบบของการเรียนดูไพ่เรียนการดูแบบนี้ 1 2 3 4 5 step แบบนี้ 2 3 4 5 แล้วก็ใช้ในสายของตัวเองแต่การทำนายเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบว่าเหมือนถูกสร้างมาว่า คนนี้หรือคนนี้ก็จะทำนายโดยที่ไม่ต้อง ใช้อุปกรณ์ช่วยเป็นต้น คำทำนายเนี่ยจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยู่ในอนาคต จะเกิดขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าสมมุติบางครั้งเนี่ยเราได้รับคำทำนายแล้วเรายับยั้งชั่งใจและเราแก้ไขปัญหานั้นก่อนถ้าคำทำนายนั้นเขาเตือนและบอกว่าอย่าทำสิ่งนี้นะมันจะส่งผลแบบนี้นะถ้าเราเชื่อถ้ามันไม่ได้เสียหายมันก็โอเคใช่ไหมครับอย่างที่เราทำรายการเนี่ยมันก็คือการทำนายแล้วก็การพูดคุยนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์จากสิ่งที่เราเจอการทดสอบทดลองในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาผสมผสานกันมันก็เหมือนการที่เราบอกว่าเอาเรื่องที่เหนือธรรมชาติกับเอาเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์มาผนวกกันซึ่งผมก็เป็นเหมือนเราท่านๆเนี่ยแหละก็ต้อง พิสูจน์ บางอย่างพิสูจน์ไม่ได้แต่เราได้ผลลัพธ์ที่คิดว่าเฮ้ย มหัศจรรย์เราก็เก็บไว้แล้วเราก็ใช้บางอย่างที่มันไม่ใช่ เราก็บอกอ๋อแบบนี้ทรายการบอกการทำนายเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนเพราะมีองค์ประกอบใดๆซึ่งหลายๆท่านที่ดูอยู่เนี่ยก็อาจจะชอบในเรื่องของการทำนายเพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่อยากจะรู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร แต่ผมขอบอกไว้เสมอว่าการทำนายอนาคตเนี่ย มันจะเป็นการเปิดบางอย่างที่ให้รู้แต่มันจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดความอดทนแล้วก็สู้กับมันแล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างเช่นคำว่าทำนายต่อไปคุณจะรวยมาก เราไม่ทำอะไรเลยเหรอไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นคุณก็จน คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จคำทำนายนั้นก็ไม่มีความหมายสูญสลายไปแต่ถ้าสมมติคำทำนายนั้นเป็นธงชัยของคุณบอกว่าคุณจะสำเร็จได้แต่คุณต้องทำ1 2 3แล้วคุณต้องสู้กับมันผมถึงเชื่อว่าความอดทนอดกลั้นและมีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำเพื่อต่อยอดเราได้น้ำทิพย์ชโลมใจกับคำทำนายมาแล้วเนี่ยแล้วพอเราไปถึงเป้าหมายเนี่ยเราก็จะรู้สึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ของไม่มีหรอกที่จะได้มาฟรีๆในโลกมันมีได้อย่างเสียอย่างแล้วก็ nobody perfect อย่างที่ตัวผมเนี่ย ต่อให้คุณบอกแล้วฝันดีฝันเด่นมีความรู้ในเรื่องของการทำนายใช่ครับบางครั้งเนี่ยเรารู้การเตือนการที่จะมาบอกเราเป็นทรายต่างๆแต่คุณรู้ไหม ผมต้องทำกับมันด้วยไม่ใช่ว่าผมจะนั่งรอให้มันบอกว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยคนจะชื่นชอบของฝันดีฝันเด่นและจะมาเชื่อคำอย่างนี้นะแล้วยังไงผมอยู่เฉยๆเหรอไม่ใช่ผมก็ต้องทำในสิ่งที่ผมจะต้องทำเช่นหาความรู้ให้มากขึ้นเข้าใจของคนมากขึ้นปล่อยวางให้มากขึ้นถ้าเรารู้ว่าเนี่ยภัยพิบัติมันจะเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้หรือสังคมใบนี้ที่เราพอที่จะช่วยได้กับกลุ่มคนเล็กๆของเราอ๋อเราทำอะไรอ่ะเราชื่นชอบแบบนี้อ่ะผมก็จัดการหาเรือ หาอุปกรณ์หาถุงยังชีพหรือว่าทำอะไรเนี่ยเป็นหลักแต่เป้าหมายพอสุดท้ายอ๋อเราต้องการเป็นนักเผชิญเหตุพอการเป็นนักเผชิญเหตุเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยไปสู่จุดหมายที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราทำทั้งหมดมันไม่ใช่คือคำตอบว่าคำขอบคุณและเรารู้สึกเป็นฮีโร่แต่สิ่งที่เราเนี่ยคือการตอบโจทย์ของตัวเองที่สายบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้สิ คนอื่นเขายังทำไม่ได้นะแต่เรามีโอกาสที่จะหาเนี่ยพันธมิตรภาคีที่จะมาร่วมกันเป็นหนึ่งได้เราก็ทำหลายๆคนบอกเอ้ยฝันดีฝันเด่นคุณเอาเงินมาจากไหนที่ไปทำก็อย่างที่ผมบอกไงมันก็คือเงินจากที่พวกเราเนี่ยทำกันและจากพี่ๆน้องๆดาราหรือว่าพี่ที่เรารู้จัก มาช่วยกันแต่ผมไม่อยากไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือสิ่งที่เราอยากให้แบบเป็นจุดของเราแล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายๆหน่วยนะครับที่ยังเปิดรับบริจาคคุณปุปนัดดาเนี่ยก็เป็นพลังหนึ่งนะครับก็ไปช่วยได้เพราะว่าของผมอ่ะเวลาทำอะไรชีวิตมันบางครั้งตัวผมอาจจะดูง่ายๆเล็กอาจจะดูง่ายแต่บางครั้งมันมีข้อแม้เยอะเพราะว่ามันอยู่ในจริตแล้วก็จิตใจของเราคือเราทำอะไรแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครว่า หรือมาด่าเราลับหลังโดยสิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้เป็นตามที่เขาพูด ดังนั้นเราก็ต้องตัดในสิ่งนี้ไปและเราก็ทำในสิ่งนี้การเผชิญเหตุของพวกเราเนี่ยที่ทำเนี่ยมันคือการไปพร้อมกับความหวังและความฝัน คำทำนายที่บอกไว้ว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยภาคเหนือให้ระมัดระวังไปจุดนี้อ่ะเราก็ต้องไปและสิ่งที่เราจะไปคืออะไรล่ะเราต้องมีเรือ มีรถมีน้ำมันมีอุปกรณ์ที่เราไปพร้อมที่จะปฏิบัติการมีของยังชีพแล้วก็มีความฝันที่จะทำให้ทุกคนหลุดพ้นได้ในจุดจุดหนึ่งที่เป็นพื้นที่กว้างมากและเราไปทำสิ่งนั้นให้ได้เราไม่สามารถโอบอุ้มอะไรได้ทั้งหมดแต่เราก็จะทำสิ่งนั้นคำทำนายเนี่ยจะเป็นตัวนำทางและทำให้เราเนี่ยเสริมสร้างอุปสรรคต่างๆและเราแก้ไขกับมันโดยที่เราฝึก แล้วก็เรียนรู้ผมนึงเชื่ออยู่เสมอถ้าเขาบอกว่าหมอดูหรือว่าแม้กระทั่งตัวผมว่าต่อไปเราจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วผมนอนอยู่อย่างเดียวไม่ได้ผมจะต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ว่า ความสุขที่เราจะได้คือจากไหนแล้วเราจะทำยังไง เราต้องมีสติแล้วเราต้องยืนอยู่ตรงจุดไหน การทำคอนเทนต์ต่างๆที่เราเห็นอยู่เยอะแยะผมไม่อยากเป็นเหมือนทุกคนแหละให้ติดตามเราเยอะๆคนชื่นชอบมันเป็นกำลังใจคนมาชื่นชมมาอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะวันนี้หรือว่าตั้งแต่อดีตเนี่ยที่ผมมันเพิ่งมา โซเชียลมีเดียหรือว่า YouTube เนี่ยมีมาตั้งนานมันก็มาแบบ นานแล้วอ่ะแล้วผมเพิ่งมาทำเองแล้วแบบตอนนี้มันก็ถึงในจุดที่เราว่าเฮ้ยเราอยากจะเล่าในสิ่งที่เราเล่าประสบการณ์ก็มาถึงจนจุดหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกับเรียกว่าจุดใกล้จุดอิ่มตัวแต่ถ้าสมมติว่า ผมคุยกันว่าผมอยากจะเป็นนักทำนายอยากจะเป็นนี้อยากจะเป็นนู่นอยากจะเล่าเรื่องผีให้เก่งอยากจะให้คนติดตามคนดูเราเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาตอบกับตัวเองว่าแล้วเราจะไปเอาประสบการณ์ของคนอื่นเพื่อมาขาย จากสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วมาเล่าได้ยังไงมันก็เลยยากนอกจากว่าผมมีแขกรับเชิญแล้วก็มาร่วมพูดคุยแล้วมาฟังแล้วมันก็มีข้อแม้กฎกติกาอีกว่าผมจะเชิญใครมาในเมื่อจิตใจเราตั้งไว้ว่าแบบ คนที่มาเล่ามันต้องมีประโยชน์กับคนดูแล้วมันก็ต้องมีอะไรมันก็กลายเป็นมาตรฐานที่ มันทำให้เรา ติดตัวเองนะครับแต่นี่ก็คือเล่าให้ฟัง